สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวที่ปิ้งย่างบาร์บีคิวกันนะ
ว้าว
มีไอติมด้วยค่ะ
โอเค
เราจะไม่เอาเงินนะคะ เราจะเอาแต่ลูกค้าค่ะ
เดี๋ยวเราไปแนะนำกันก่อนว่าที่ร้านมีอะไรกันบ้างคะวันนี้
มีซูชิ มีมะระ มีปลา มีของปิ้งย่างบาร์บีคิว มีที่เครื่องหั่น มีซอส มีเค้ก แล้วก็มีที่ปิ้งค่ะ
อุ้ยที่ปิ้งเบี้ยวค่ะ ที่ปิ้งเบี้ยว
ปิ้งข้าวโพด
อ๋อตั้งหน่อยค่ะ ตั้งดีๆค่ะ
ไก่แล้วก็ข้าวโพดค่ะ
อ๋อ ข้างล่างนี้เป็นอะไรอะคะ เตาถ่านเหรอคะ อ๋อ
มันใช่ค่ะเป็นพี่จัดมาตั้งนานแล้ว
อ๋อ โอเค
แต่ว่าพี่บางคนทำก็คือนีโอนเอง
นีโอนั่นเองเหรอคะแนะนำอันต่อไปนี่คือเครื่องอะไรคะ เครื่องทำไอศครีม
เครื่องทำไอศครีม
ว้าว และสุดท้ายเราก็มีเครื่องคิดเลขใช่ไหมคะ
ทำมาตั้งนานแล้ว
อันนี้คือเครื่องอะไรคะ เครื่องคิดเงินเหรอคะว่าราคาเท่าไหร่ เอาล่ะวันนี้พี่นารากับน้องนีโอพร้อมที่จะเล่นปิ้งย่างกันหรือยังคะ พร้อมแล้วไปเล่นกันเลย ว้าวน้องๆครับ วันนี้ลูกค้ารายแรกของเราก็คือซุปเปอร์แมน
นะคะ
ซุปเปอร์แมนอยากทานอะไรเดี๋ยวซุปเปอร์แมนไปดูก่อนนะครับ โอ้โหทำไมของมันเยอะอย่างนี้เนี่ยแล้วเราจะกินอะไรดีเนี่ย อู้ไก่ที่ย่างอยู่สุกหรือยังครับแม่คะ
สุกแล้วค่ะ
ขอไก่กับข้าวโพดนี้ได้ไหมครับ ว้าวน่ากินมากๆเลยครับ
คุณพ่อ
อุ้ยอุลตร้าแมนนายก็มาด้วยเหรอเนี่ย นายอยากกินอะไรล่ะอุลตร้าแมนไส้กรอกใช่ไหมได้เลยแม่ค้าครับเอาไส้กรอกอีกไม้หนึ่งครับโหแม่ค้าร้านนี้หน้าตาดีจังยิ้มหวานหน่อยสิครับแม่ค้า
<laughs>
ของโลน
ก็ตลกเลย
ตลกเลยเรารับของก่อนครับเชิญครับ โอเคโอ้เดี๋ยวเราก็ไปกินกันนะครับขอบคุณครับโอ้ลูกค้ารายต่อไปมาแล้วมนุษย์อุลตร้าแมนยักษ์นั่นเองอ้าวไหนนิโอพามาเดินเลือกสิครับว่าอยากกินอะไรวันนี้เขาพาลูกเข้ามาด้วยนะครับนิโอครับนิโอครับพ่ออุลตร้าแมนอยากกินเค้กนิโอซื้อเค้กหน่อยสิครับโอ้จ่ายตังค์ด้วยครับโอครับจ่ายตังค์ครับ
ตังจริงตังของเล่นนะไหนนั่นไง
นี่ตัวนี้มาพร้อมเสียงตัวนี้อยากทานอะไรครับ โอ้ผมชอบอาหารญี่ปุ่นนะ ขอเป็นซูชิแล้วกันนะครับแม่ค้าเอาหมดตะกร้าเลยครับ
ไม่ได้ถ้าหมดตะกร้า100,000 บาท
100,000 บาทวายทำไมแพงจังเลยครับร้านนี้โหดมา
ไม่รู้เหมือนกั
ก
น ตอนนี้ก็เป็นจมูกจะฟรี
มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย
เลือกกินเลือก
ใช่ ว้าว ตอนนี้มีอุลตร้าแมนกำลังจะมาซื้อของแล้ว เอาอุลตร้าแมนมาเดินดูสิ อุลตร้าแมนมาฝั่งนี้เลยเลือกสิว่าอยากกินอะไร
อยากกินไอศครีมตัง อยากกินไอศครีมเหรอใช่
โอ้วันนี้อุลตร้าแมนเลือกกินไอศครีมเหรอคะ
เปิดให้
โอเค
แต่ว่ามันนี่เป็นลูกของมันนี่เป็นพ่อของมัน
โอเค ไหนดูสิ
เริ่มจะเอารสอะไรเหรอ
เริ่มทำแล้วแม่ค้าถามว่าจะเอารสอะไรคะ
รสช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตครับ อุลตร้าแมนกำลังรอ อุลตร้าแมนรอแป๊บหนึ่งนะครับ
เตะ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 
ตอนนี้แม่ค้ากำลังทำไอศครีมอยู่ จริง โอ้โห พ่อกับลูกอุลตร้าแมนนี้รักกันใช่ไหมครับ โอ้โห ดูแม่ค้าสิครับ ไอศกรีมช็อกโกแลตกำลังจะได้หรือยังครับ
เยี่ยมยัง
โอ้โหยุง
ยิงเขาดูเนี่ย
กัดไม่ได้ครับลูก
ดิงได้แล้วนิโอ
อันใหญ่มากเลยนะคะ ต้องการอีกถ้วยหนึ่งนะคะ นุ่ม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 
ถ้วยหนึ่งไหม
โอ้อร่อยมาก เอาล่ะอุลตร้าแมนจ่ายตังค์ด้วยค่ะแม่ค้าคิดเงินด้วยค่ะ เท่าไหร่คะ
เอาไป 10 บาทนะ อย่าลืม
10 บาทนะคะ โอ้โห ไอศครีมน่าทานมากนะคะยิ้มหวานๆหน่อยค่ะ
บ๊ายบายเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปหน้ากันนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กับกดกระดิ่งด้วยนะคะ
กลับบ้านก่อนนะอุลตร้าแม
บ๊ายบาย
นกลับบ้านก่อนนะ